สวัสดีครับ ผมนาย TRITAD SUKJit รหัสนักศึกษา 1650900556 ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ Final Project การจัดกลุ่มภาพยนตร์จาก IMDb โดยใช้ตัว Unsupervised Learning นะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูเลยนะครับว่าข้อมูลของเราที่เราทำนะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นที่มาของข้อมูล ความน่าสนใจของข้อมูล เหตุผลที่ต้องการประยุกต์ รายละเอียดของข้อมูล Data Preparation อัลกอริทึมที่เลือกใช้ ขั้นตอนการทำงานด้วย Python ผลลัพธ์ที่ได้ แล้วก็part สรุปนะครับ ครับ ที่มาของข้อมูลนะครับ เราได้ใช้ชุดข้อมูล IMDb 5000 Movie Dataset นะครับ บนเว็บไซต์ของ Kaggle นะครับ รวบรวมรายละเอียดของภาพยนตร์มากกว่า 5,000 เรื่องจากฐานข้อมูล IMDb นะครับ ประกอบไปด้วยข้อมูลที่หลากหลายนะครับ เช่น ความนิยม รายได้ และงบประมาณการสร้างนะครับ ไฟล์ข้อมูลที่ใช้ก็คือตัว Movie Meta Data นะครับ ซึ่งจะจัดเก็บไว้บน Google Drive นะครับ ในแนวคิดการนำเสนอข้อมูลมหาศาลนี้ มาเพื่อวิเคราะห์การจัดกลุ่มภาพยนตร์ที่มีลักษณะคล้ายกัน โดยไม่ต้องมีการติดฉลากหรือ Unsupervised Learning ครับ ความน่าสนใจของข้อมูล ข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลจริงจากอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมหลายมิติ ทั้งด้านเนื้อหา เชิงพาณิชย์ และความนิยมนะครับ สามารถนำไปวิเคราะห์เพื่อเข้าใจลักษณะภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จ เหมาะสมสำหรับการนำไปฝึกฝนด้าน Data Science นะครับ หรือการตลาดเชิงวิเคราะห์ในธุรกิจบันเทิงครับ เหตุผลที่ต้องการประยุกต์นะครับ เนื่องจากข้อมูลชุดนี้นะครับไม่มีป้ายกำกับ เช่น ไม่ได้บอกว่าหนังเรื่องไหนเป็นบล็อกบัสเตอร์หรือหนังทุนต่ำนะครับ เราจึงเลือกใช้การเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนนะครับ หรือตัว Supervised Learning เพื่อค้นหากลุ่มที่ซ่อนอยู่นะครับ รายละเอียดของข้อมูลนะครับ ข้อมูลชิ้นนี้นะครับประกอบไปด้วย 5,000 ภาพยนตร์ และมีคอลัมน์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะภาพยนตร์และพฤติกรรมการรับชมดังนี้นะครับ 1นะครับจะเป็นตัว duration นะครับ ก็คือความยาวของภาพยนตร์ 2 จะเป็นตัว budget นะครับ ก็คืองบประมาณในการผลิตภาพยนตร์ 3ก็จะเป็นค่า gross คือรายได้รวมของภาพยนตร์ 4นะครับจะเป็น IMDb score ก็คือคะแนน IMDb ของภาพยนตร์ 5นะครับจะเป็น num vote user ก็คือจำนวนผู้ลงคะแนนให้กับภาพยนตร์ 6นะครับจะเป็น cast total Facebook Like นะครับ ก็คือความนิยมของนักแสดงหลักนะครับ 7นะครับจะเป็นตัว genre นะครับ ก็คือตัวประเภทของภาพยนตร์ เช่น หนังแอคชั่น หนังดราม่า ต้องเปลี่ยนแปลงค่าตัวเลขนะครับ 8นะครับจะเป็นตัว Content Rating นะครับ จะเป็นการ rating เนื้อหาภาพยนตร์ ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีลักษณะภาพยนตร์ เช่น ความยาว งบประมาณ คะแนน IMDb ข้อมูลความนิยม จำนวนผู้ลงคะแนน ความนิยมของผู้นักแสดงนะครับ แล้วก็เป็นหมวดหมู่นะครับ ก็คือประเภทของภาพยนตร์และการเรตติ้งของเนื้อหาครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว Data Preparation นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการโหลดข้อมูลนะครับ ก็คือข้อมูลถูกโหลดจาก Google Drive โดยใช้ Library Pandas ใน Python นะครับ เพื่อนำข้อมูลจากไฟล์ Movie Metadata นะครับ สองนะครับจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลที่หายไปตัว missing value นะครับ ข้อมูลบางคอลัมน์ที่มีค่า missing เช่นคอลัมน์ gross และ budget นะครับ ซึ่งตัวคอลัมน์ gross นะครับจะเป็นการเติมค่า median ลงไป ส่วน budget จะเป็นการเติมค่าเฉลี่ยครับ เพื่อลดผลกระทบจากข้อมูลที่หายไปครับ 3นะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหมวดหมู่นะครับ หรือ category encoding นะครับ จะเป็นคอลัมน์หมวดหมู่ เช่นตัว Genre และตัว Content Rating นะครับ จะถูกแปลเป็นตัวเลขด้วยวิธี Label Encode ครับ 4นะครับจะเป็นการปรับสเกลข้อมูลนะครับ โดยการใช้ Standard Scale เพื่อปรับข้อมูลให้ทุกคอลัมน์มีค่าที่อยู่ในช่วงที่เหมาะสมกันครับ 5นะครับจะเป็นการลดมิติข้อมูล จะเป็นการใช้ PCA เพื่อลดจำนวนคุณลักษณะของข้อมูลลงเป็น 2 มิตินะครับ เพื่อแสดงผลที่ง่ายและการวิเคราะห์ที่ดีขึ้นครับ 6นะครับจะเป็นการเตรียมข้อมูลสำหรับการวิเคราะห์นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดข้อมูลและแปลงข้อมูลแล้ว ข้อมูลที่เตรียมเสร็จแล้วจะถูกนำไปใช้ในการ clustering นะครับ ด้วยอัลกอริทึมต่างๆ เช่น K-means DBSCAN และ Hierarchical Clustering ครับ ครับอัลกอริทึมที่เราเลือกใช้นะครับ จะมีอยู่ 3 อัลกอริทึมครับ จะเป็นตัว K-means DBSCAN และก็ Hierarchical ครับ ทั้งหมดนี้นะครับช่วยให้สามารถจัดกลุ่มภาพยนตร์ตามลักษณะต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น คะแนน IMDb งบประมาณ และรายได้ เพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ครับ หลักการทำงานของอัลกอริทึมนะครับ ครับด้วยตัว K-means นะครับ เราจะใช้ตัว Abel Method นะครับ เพื่อหาจำนวนกลุ่มที่เหมาะสม และจัดการกลุ่มด้วยตัว K-means นะครับ ของตัว DBSCAN นะครับ เราจะใช้ตัว DBSCAN เพื่อจัดกลุ่มข้อมูลที่มีความหนาแน่นสูง และตรวจจับ outlier นะครับ ในตัวของ Hierarchical Clustering นะครับ โดยเราจะใช้ตัว Dendrogram นะครับ เพื่อตรวจสอบการจัดกลุ่มครับ ต่อมาขั้นตอนการทำงานด้วย Python นะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำความสะอาดข้อมูล เติมค่าที่หายไป และแปลงข้อมูลคอลัมน์ให้เป็นตัวเลข จากนั้นนะครับจะใช้ตัว Standard Scale นะครับ เพื่อปรับ Scale และ PCA เพื่อลดมิติข้อมูลให้เหลือ 2 มิติทำให้ข้อมูลนั้นสามารถจัดกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเห็นภาพรวมได้ชัดมากขึ้นครับ จากนั้นนะครับเราทำการทดลองจัดกลุ่มด้วย 3 อัลกอริทึมนะครับ ได้แก่ K-means DBSCAN และ Hierarchical Clustering นะครับ พร้อมให้ทั้งให้เปรียบเทียบผลลัพธ์ด้วยคะแนน Silhouette DB Index เวลาการประมวลผลและค่า ROI นะครับ เฉลี่ยในแต่ละกลุ่มครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบ แล้วก็การสรุปผลลัพธ์ครับ โดยการใช้ bar chart ต่อมานะครับจะเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ใน1นะครับจะเป็นการจัดกลุ่มหรือ clustering result นะครับ ก็คือตัว K-means นะครับ เราสามารถแบ่งภาพยนตร์ออกเป็น 4 กลุ่ม โดยเลือกจำนวนกลุ่มเท่ากับ k เท่ากับ 4 นะครับ ด้วย Elbow method นะครับ แสดงผลลัพธ์การจัดกลุ่มภาพยนตร์ในรูปแบบของ scatter point นะครับ ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง PCA และ cluster label นะครับ ครับ ตัวของ DBSCAN นะครับ เราสามารถแบ่งข้อมูลออกเป็นกลุ่มที่มีความหนาแน่นสูง และแยกออกจากข้อมูลด้วย outlier นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากตัว DBSCAN นะครับ สามารถแสดงผลในแบบของ scatter point เช่นเดียวกับตัว K-means ครับ โดยแสดงผลลัพธ์ที่มีการจัดกลุ่มตาม EPS และ min sample นะครับ ที่เรากำหนดไว้ ตัว hierarchical clustering นะครับ โดยเราจะใช้ตัว dendrogram เพื่อแสดงการจัดกลุ่มข้อมูลตามลำดับชั้น โดยสามารถตัด 3 กลุ่มหรือ 4 กลุ่มตามความเหมาะสมครับ 2นะครับจะเป็นการประเมินผลนะครับ หรือ evaluation result นะครับ ครับ จากการเปรียบเทียบนะครับ เราจะพบว่าตัว DBSCAN เนี่ยให้การจัดกลุ่มที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ส่วนตัว K-means นะครับ จะเป็นการทำงานที่ได้รวดเร็วนะครับ และมีโครงสร้างกลุ่มที่ดีครับ ส่วนของ Hierarchical นะครับ จะช่วยให้เห็นโครงสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลในระดับเชิงลึกครับ ครับ จากจุดประสงค์ของเรานะครับ ก็คือตัว best ค่า ROI นะครับ ก็คือความคุ้มค่าของผลตอบแทนนะครับ จะอยู่ที่ 29 นะครับก็จะเป็นตัวของ Hierarchical นะครับ ก็คือตัวอัลกอริทึม Hierarchical นะครับ เหมาะสมกับข้อมูลที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าเราสามารถดูได้นะครับ ว่าตัว best ROI ที่สูงนี่จะเป็นหนังที่เราควรลงทุน เป็นหนังประเภทไหนนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพกราฟรวมการเปรียบเทียบนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นตัวของ Silhouette นะครับ จะเห็นได้ว่าใช้ความชัดเจนของกลุ่มนะครับ ยิ่งใกล้ 1 ยิ่งดี โดยตัว DBSCAN นะครับทำคะแนนได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 0.6 นะครับ แสดงว่ากลุ่มนี้แยกได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ส่วน K-means และ Hierarchical นะครับ จะได้คะแนนที่ต่ำกว่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว DB Index นะครับ ก็คือคะแนนยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ หมายถึงกลุ่มที่แยกกันได้ดี ตัว DBSCAN นะครับ ก็จะเป็นคะแนนที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าต่ำที่สุด ส่วน Hierarchical นะครับ ได้คะแนนสูงสุดแสดงว่ากลุ่มอาจจะมีการซับซ้อนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว execution time นะครับ ก็คือจะใช้ดูว่าโมเดลไหนรันได้แค่ไหนนะครับ โดยจะเห็นว่าตัว Hierarchical นะครับ จะใช้เวลาที่น้อยที่สุดนะครับ และ K-means ใช้เวลาที่นานที่สุดครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวหลักที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นตัว best ROI หรือว่า return on investment นะครับ ก็คือจะเป็นการคำนวณกลุ่มที่มีค่า ROI เฉลี่ยสูงสุดนะครับ โดยจะเห็นว่าตัว Hierarchical Clustering นะครับ ให้ผลตอบแทนสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 29 นะครับ รองลงมาก็คือตัว K-means นะครับ โดยสรุปของกราฟนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว DBSCAN นะครับ เด่นด้านการจัดกลุ่ม ส่วนของ Hierarchical นะครับ จะเด่นด้าน ROI และความเร็ว K-means นะครับ จะเน้นค่อนข้างสมดุลไม่มีอะไรที่โดดเด่นนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นการวิเคราะห์ผลลัพธ์นะครับ การวิเคราะห์ผลลัพธ์ IMDb Score Gross และค่า ROI ต่อกลุ่มนะครับ ครับ โดย bar chart นะครับจะแสดง IMDb Score เฉลี่ยต่อกลุ่ม Scatter Point นะครับจะเป็นการแสดงการกระจายของค่า Gross IMDb สำหรับแต่ละกลุ่มนะครับ ครับ แล้วก็การวิเคราะห์ ROI ของแต่ละกลุ่มนะครับ ช่วยแนะนำภาพยนตร์ที่อาจจะเป็นบล็อกบัสเตอร์ได้นะครับ ครับต่อมา 4 นะครับ จะเป็นกราฟที่แสดงการเปรียบเทียบนะครับ ก็คือ bar chart ที่แสดงว่า Silhouette Score Execution Time และ Best ROI ของแต่อัลกอริทึมนะครับ แล้วก็จะมีตัว Scatter Point นะครับ และ bar chart ที่เปรียบเทียบกลุ่มต่างๆ ตาม IMDb Score Gross และ ROI นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในโค้ดนะครับ ครับสรุปนะครับอัลกอริทึมที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะมี K-mean ครับ โดยใช้ตัว Elbow Method นะครับ เพื่อหาจำนวนกลุ่มนะครับ แล้วก็จะมีตัว DBSCAN ตัว Hierarchical Clustering นะครับ การประเมินผลนะครับ ตัว Silhouette Score นะครับ จะเห็นว่าตัว DBSCAN นะครับ ได้ 0.6 ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตัว DB Index นะครับ ตัว DBSCAN ก็ดีที่สุดเหมือนกันครับ เพราะว่ามีค่าที่น้อยที่สุด ส่วน Execution Time นะครับเราจะเห็นว่าตัว K-mean นะครับทำงานได้เร็วที่สุดนะครับ การวิเคราะห์กลุ่มนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ IMDb Score Gross และค่า ROI ของแต่ละกลุ่มครับ ข้อสรุปเลยนะครับ ตัว DBSCAN นะครับ เหมาะสำหรับการจัดกลุ่มที่มีข้อมูลความหนาแน่นแตกต่างกัน K-means นะครับทำงานได้เร็วและเหมาะกับกลุ่มข้อมูลที่ชัดเจน Hierarchical นะครับ เหมาะสำหรับการแสดงความสัมพันธ์ของระหว่างกลุ่มครับ ครับสำหรับวันนี้ จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ